และไอ้ม็อบที่ประกาศบอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดจะมาชุมนุมวันนี้เลื่อนไปวันที่สองสิงหาคมมันก็ไม่กี่วันนะคะ มึงก็ออกมาสิคะ วันที่ยี่สิบเจ็ด มึงออกมาชุมนุมกัน บอกว่าจะไล่ระบอบชินวัตร วันนี้ดิฉันบอกว่าก็คงจะอายใจมั้งหรือไม่ก็ถูกด่าซะจนไปไม่เป็นน่ะไม่มีใครเขาเอาด้วยอ่ะ นะคะ แล้ววันที่ยี่สิบแปดเป็นวันอะไร พวกมึงคิดกันบ้างไหมที่จะออกมาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยออกมาบอกว่าจะไม่กลับบ้านจะอยู่ยาวจะนอนแม่งถนนจะเกะกะจะระเกะระกะกันอยู่นะ คือถามจริงๆเถอะมึงพวกมึงเนี่ยคิดอะไรกัน ม็อบวันนี้มันมีจิตสำนึกอะไร ในขณะที่ประเทศชาติเป็นแบบนี้ บอกว่าจะออกมานัดกันยี่สิบเจ็ดนี้จะมาไล่ระบอบชินวัตร สุดท้ายวันนี้เปลี่ยนแล้วค่ะ นะคะวันที่สองสิงหาคมเนี่ยที่ออกมาเนี่ยจะนัดกันเพื่อมาให้กำลังใจกองทัพและทหาร ถามเขาหรือยังว่าเขาต้องการไหม วันนี้กับประชาชนทั้งประเทศเนี่ยนะวันนี้ทหารเป็นฮีโร่ในสายตาของทุกคนอยู่แล้ว นี่เป็นโอกาสอันดีที่ทหารเนี่ยจะรบจะลบภาพ คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่มีการยึดอำนาจจากคณะรสช นำโดยสุจินดาคราประยูร ช่วงนั้นนะคะคนเนี่ยกลัวทหารนะคะบางคนนี่ก็กลัวจนเกลียดไปเลยก็มี ตอนนั้น กองทัพเนี่ยนะติดลบในสายตาของประชาชนเลยด้วยซ้ำไป เพราะในการยึดอำนาจครั้งนั้นก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์นะคะมีข่าวลืออะไรกันเยอะแยะมากมายมีภาพหลุดออกมานะคะที่มีคนเนี่ยนะคะนอนคว่ำหน้าเสื้อไม่ใส่นะคะแล้วก็เอาเสื้อเนี่ยมาผูกข้อมือ ไว้ข้างหลังนะคะเรียงรายกันอยู่บนสะพานพุทธอ่ะ นะแล้วก็มีมีการปั่นข่าวออกมาว่ามีการขนตู้คอนเทนเนอร์ที่มีนู่นนี่นั่นดิฉันเชื่อว่าถ้าคนที่เกิดนะคะ อ่าเกิดทันอ่ะเนาะก็ไม่รู้ว่ามึงต้องเกิดตอนไหนมึงถึงจะเกิดทันอ่าช่วงนั้นเนี่ย ก็จะได้เห็นข่าวอะไรเยอะทั้งทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีโซเชียลแบบนี้นะคะปีสามห้าเนี่ยมันมีแค่โทรศัพท์มือถือที่เขาเรียกกันว่าม็อบมือถืออะไรกันก็ประมาณนั้นนะคะ นะคะ พอมาถึงตอนนี้เนี่ยดิฉันบอกว่าไม่ต้องมาถามดิฉันละค่ะถ้าอยากรู้อะไรมึงก็ search Google เลยค่ะ นะคะ ไม่ต้องมาทำเป็นมาถามแซะละค่ะไม่ต้องมาทำตัวเป็นไอ้น็อตหรือไอ้นุวัฒน์ค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะพูดถึงไอ้สองคนนี้อีกเหมือนกันคือสลิ่มวันนี้มึงเป็นอะไรกันมากไหมมึงไม่อายต่างชาติก็เหรอคะ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้วันนี้นะคะเขาก็ออกมาโพสต์แล้วบอกว่าไม่มีทางที่ไทยจะยิงก่อน เพราะดูจากอะไรคะเพราะดูจากการที่เราเนี่ยยังคงเปิด ช่องทาง ให้นักเรียนเนี่ยข้ามไปข้ามมาในขณะที่เขมรเนี่ยนะคะ มันไม่มันมันสั่งปิดโรงเรียนแล้วอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่มีคนถามว่าทำไมทำไมทำไม ทำไมถึงปล่อยให้มีคนตายทำไมถึงนู่นถึงนี่ถึงนั่น มึงรู้ไหมคะว่าเรื่องแบบนี้แล้วเขาต้องตะโกนบอกมึงไหมในฐานะที่ที่เป็นคนไทยจะไประแวงหาอะไรขนาดนั้น มึงรู้ไหมว่าการที่ ยิงก่อนนะคะยังไม่เท่ากับการที่มึงเตรียมการก่อนแล้วมึงจะไปบอกว่ามึงถูกกระทำเนี่ยเขาไม่ฟังมึง เหมือนที่เมื่อคืน ยู เอ็น เอส อะไรสักอย่างหนึ่งนะที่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 สหประชาชาติเนี่ย นะคะ คือเขมรเนี่ยมันไปร้องนะคะว่าเราเนี่ยไปยิงมันก่อนหมายความว่าเราไปคุกคามไปทำร้ายมันก่อน ก็คือร้องที่จะให้นานาชาติที่เป็นชาติสมาชิกนั้นเนี่ยนะคะ ลงมติว่าให้เราคือมันต้องการให้เขาลงมติให้เราหยุดยิงทันทีโถยควาย การจะหยุดยิงทันทีหรือไม่ไม่ใช่ให้มึงมาสั่งค่ะ แล้ววันก่อนนี้ทุกคนที่มันมีศักดิ์ศรีมีอะไรโอ้โหนะคะเลือดรักชาติขึ้นหน้าต้องจัดการมันยอมมันทำไมอะไรมันทำไมนู่นนี่นั่น วันนี้เป็นหาอะไรคะ บอกต้องคิดก่อนต้องทำก่อนต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นไม่รู้จะโทษอะไรก็โทษมึงสองตระกูล ดิฉันจะบอกว่าสองตระกูลเนี่ยจริงค่ะแต่ไม่ใช่ตระกูลฮุนกับตระกูลชินเป็นตระกูลอะไรล่ะคะ ไม่รู้สึกเอะใจบ้างเหรอคะว่า พื้นที่แถบกองทัพภาคที่สองเนี่ย ที่มีเขตชายแดนติดกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษสุรินทร์หรือแม้กระทั่งตราดเนี่ยนะคะ จังหวัดตราดเนี่ยที่ตราดเนี่ย ที่ กองทัพเรือนะคะ ทำไมไม่เห็นมันไปลุกลานหรือมันไปอะไรแถวบุรีรัมย์บ้างเลย นายกรัฐมนตรีวันนี้ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เพราะฉะนั้นดิฉันเคยพูดแล้วว่าผลของตรงนี้เนี่ยนะคะเมื่อมันไม่มีผู้นำมีแต่คนที่รักษาการบางอย่างเนี่ย นะคะคนที่ทำหน้าที่รักษาการเนี่ยทำไม่ได้มันต้องเป็นนายกจริงๆซึ่งถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มึงเข้าใจกันหรือยัง แล้วพอมีคนไปบอกว่าเออศาลควรจะคืน ตำแหน่งให้นายกเพื่อเพราะว่าตอนเนี้ย ประเทศเรามันต้องมีผู้นำไม่มีใครรับรองประเทศที่มีผู้นำแค่รักษาการค่ะ มึงเข้าใจกันนะคะแล้วมึงยังจะด่ากันอยู่ทำไม อะถ้าเกิดเกลียดอุ๊งอิ๊งจริงๆเกลียดแพทองธารจริงๆเนี่ย ก็ให้โอกาสเขาเข้ามาทำงานในฐานะนายกรัฐมนตรีเพราะเขาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว และไอ้พวกสวนะฮะหลังจากที่มันถูกปูด ถูกแฉเรื่องหัวสวเนี่ย ไอ้กลุ่มพวกนี้นะคะที่มันไปยื่นศาลร้องศาลแล้วศาลเนี่ยมาจากไหนศาลใครเป็นคนเลือก นะคะ โทษอย่าโทษคนอื่นเลยนายกทำตัวเองชัดๆดิฉันไปโทษคนอื่นตอนไหนคะ วันนี้เนี่ยกำลังจะพูดให้เข้าใจ ไม่โทษละค่ะคนอื่นน่ะเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมึงยังจะโทษกันทำไมคะ ต้องการจะอธิบายให้ฟัง นะคะ เนี่ยมันมีคนอย่างเงี้ย คือคือที่ฉันบอกว่ามึงจะรักชาติกันจริงๆกี่โมงวันนี้เอาอคติมาบังทุกอย่างหมดเลย มันไม่ใช่อะค่ะ มันต้องไม่ลืมอย่างนึงนะคะว่าวันนี้ในสถานการณ์เนี้ย นะฮะเราไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและไม่มีนายกรัฐมนตรีตัวจริง นะนายกถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่กรณีที่มีสวที่มี ปัญหาเรื่องหัวสวนะคะแล้วก็กำลังจะมีการตรวจสอบอะไรนู่นนี่นั่นในขณะที่นายกถูกสั่งปฏิบัติหน้าที่แต่ไอ้พวกสวที่ไปยื่น นะคะให้ศาลสั่งเนี่ย พวกนี้กลับยังคงเดินหน้าในการที่จะยกมือโหวตคนนั้นคนนี้ไปนั่งอยู่ในองค์กรอิสระล่าสุดก็ไปโหวตนะคะตุลาการท่านหนึ่งซึ่ง ไม่ได้มีความรู้หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกฎหมายการไปนั่งเป็นตุลาการเนี่ย นะคะเอาดิฉันยกตัวอย่างนะคะว่าวันนี้ นะคะ มึงเอาคนที่มันไม่ได้ถูกที่ถูกงานน่ะ แต่เป็นเพราะว่ามึงมีมึงมีอำนาจในการที่จะโหวตอ่ะมึงจะโหวตใครก็ได้เหรอฮะ ก็เหมือนอย่างกับที่สวมันจะเป็นได้ทั้ง แม่ค้าขายผักทั้งคนขับแท็กซี่ทั้งอะไรต่ออะไรหรือคนขายหมูหรืออะไรก็ได้นี่ไม่ได้เหยียดอาชีพนะคะ แต่ที่ฉันกำลังจะบอกว่าเมื่อจะมาทำหน้าที่ตรงนี้มันต้องมีความพร้อมหมดนะคะ ก็เหมือนกันนะคะนะเพราะวันนี้ที่ฉันบอกว่าและไอ้พวกที่มันมายื่น ให้ศาลสั่งนายกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นั้นทำไมพวกมึงไม่หยุดคะ ในเมื่อพวกมึงก็ยังไม่ได้มีความโปร่งใส คดียังไม่ได้รับการตัดสิน มันยังคงอยู่ในขั้นตอนของการคือหลายคนก็ถูกหมายแปะหน้าบ้านกันแล้วแต่ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ยังคงหน้ามึนยังคงมึนแม่งกันอยู่นั่นแหละ นะคะเพราะนั้นที่ฉันถามตรงๆนะคะ ว่าในฐานะคนไทยเนี่ยนะคะจะเอาแบบนี้เหรอเสร็จแล้วพอมันเกิดอะไรขึ้นมาก็โทษแม่งอย่างเดียวค่ะอะไรก็แล้วแต่ถ้าโยนไปให้ชินวัตรแล้วทุกอย่างมึงสบายใจว่างั้นเถอะมันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่เลย แล้วทำไมไอ้คนที่ไปยื่นให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่มึงทำไมไม่หยุดคะ มึงไม่ต้องให้ศาลสั่งไหมควรมีจิตสำนึกไหม ถ้ามึงจะไปเช็ดหรือมึงจะไปทำความสะอาดอะไรเนี่ยยกตัวอย่างมึงจะไปเช็ดโต๊ะเนี่ย ในขณะที่ผ้าผืนนั้นเนี่ยมันเปื้อนเนี่ยมึงจะเช็ดโต๊ะสะอาดได้ยังไง นะคะ แบกไม่แบกก็เรื่องของกูค่ะ มึงไม่ต้องมาขอร้องค่ะ กูยังไม่ได้ขอร้องมึงเลยว่านะคะ ให้มาแบก คนแบบเนี้ยนะคะไปเถอะจะไปทางไหนก็ไปเถอะคนเราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน ดิฉันจะแบกหรือไม่แบกอะไรก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปแบกบนหัวคุณมั้ง มันหนักมากเหรอฮะ ประสาท นะ เป็นอะไร ไม่พอใจก็ออกไป นะคะคือที่นี่เนี่ยดิฉันบอกว่าดิฉันพูดเนี่ยพูดให้คนที่คิดเหมือนดิฉันฟัง ถ้าคุณไม่ได้คิดเหมือนดิฉันเนี่ยนะคะก็ใส่หัวไปก็แค่นั้นเองจบมันจะมาต้องมาอะไร ขอมาขอร้องทำไมคะ นะคะ ดีแล้วที่ถูกปฏิบัติหน้าที่ก็โอเคค่ะก็คิดอย่างนั้นก็ไม่ต้องมาเสือกบอกค่ะกูไม่ได้ถาม แล้วกูต้องรู้ไหมคะ อ่ากูจะแบกจนไม่ลืมหูลืมตาแล้วมึงก็จะด่าจนไม่ลืมลืมหูลืมตาเลยคะกันกันไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะคะดิฉันถึงได้บอกไงคะ นะคะ <laughs> ยังมาพูดเรื่องพวกนี้อยู่ ประเทศจะเป็นยังไงอะไรยังไงไม่ได้สนใจเหรอคะดิฉันบอกว่าวันนี้แพทองธารก็ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วมึงจะอะไร เออ เขาวันนี้เขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีนะนี่มาพูดให้พวกกันเองฟัง ฟังไม่ได้ทนไม่ไหวก็ไปนะฮะ คนอื่นเขาแบกหนักหัวมึงก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะ เคยแดกเหรอคะย่าเนี่ย <laughs> ที่บ้านไม่เคยแดกค่ะ <laughs> เห็นไหมฮะพวกนี้เป็นแบบนี้ ดิฉันอยากใช้คำว่าสันดานนะคะมันก็ขุดยากอยู่เนาะ เป็นสันดานจริงๆนะเอาเถอะค่ะสันดานมึงมึงก็เก็บเอาไว้เถอะค่ะกูไม่สนใจหรอก คือกูจะพูดจะอวยก็เรื่องของกูไหมคะ มันมีกฎหมายข้อไหนว่าไม่ให้กูอวยคนนั้นคนนี้คะ เออ ไม่พอใจก็ออกไปแค่แค่นั้นเองจะดิ้นทำส้นตีนอะไรคะ